บางจาก อี ยี่สิบ เอส อี โว อัพรถให้แรงรู้สึกได้ตั้งแต่ถังแรก
ใบเดียวครับบางจาก อี ยี่สิบ เอส อี โว หมายเลข
เชี่ยไปเลือกไปเดียวคงไม่เจ๊งหรอมั้ง
คงไม่ซวยหรอกนะคิดว่า
อ่ะ หนี
สี่
สี่นะครับ
หลังจากสี่
สี่
ปึ๊บ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน แป้ง
หนึ่ง
โอ้ ว้าว
อ้าวต้นน้ำ
สวยครับพี่ภูมิ
เอาชนะหนึ่งให้ได้
ต้นน้ำใบเดียวครับ
หนึ่ง
เอาจาก อี สิบเอส
คือ
อี โว หมายเลข
โอกาสโอกาสใหญ่เฝ้าเฝ้าสิบเอ็ดฮะสิบเอ็ด
เอ็ดนะครับ
คือถ้ามึงแง้มาแล้วดาวฮาเลยมึง
นะโอ้ happy
นั่นไง
อ่ะนั่นไง
เออเนาะดวงมึงนี่ผูกกับป้ายที่แม่งเป็นแบบแหลมๆ
แล้วพี่
อืม
พิเศษอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่เปิด
อือ ไปที่ไหนก็เจออะไรครับเนี่ย
แป๊บนึงนะ Anwa มันมีหน้าใครบ้างอ่ะ
ผมว่าผมวินแล้วก็ชีส
อ่า
ใครเจ๊งชี้เจ๊งเหรอ
ไม่ตกรอบ
ชี้ชี้จริงอ่ะ
ชีสชีสตกรอบ
เราในระบบเหมือนจริงเลยเออทิ้งแล้วร้านเธอ
อีกที
อ่ะลุยนะ
ชนะกับ จริงจริง
เจ๋ง
อ่ะอีกคนนึง
ไม่เปิดไม่เปิดไม่นี้ไม่เปิด
ไม่ปืดเอ้ย
อ่ะมาเปิดก็ได้มา
เอา
คุณเลือกเองมา
คือต้องมันสุดเลย
เอาอีกใบหนึ่งอ่ะใครเลือกนะออมสินใช่ไหมเอาเลือก
อ่าผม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 อ่า เห็นเบอร์หนึ่งพี่ภูมิแล้วอ่ะเบอร์หนึ่งเลยก็ได้อ่ะ
เบอร์หนึ่ง
เออหนึ่ง
โอ้โหเลยตำแหน่งดี
ตำแหน่งดีซะด้วยออกมาหาดาวหาเลยมึง
เออ
เอาคะแนนอ่ะ
แต้มแต้มคะแนนอยู่
อ่ะสูงกว่าแน่นอน
ตึ้ง
เจ็ด
แน่นอนครับคุณภูมิตกรอบครับ
ดูนี่แน่นอน
นะครับ
ไอ้นี้อย่า
แต่ตอนนี้ฉันดู
แต่แต่
คิดชีวิตนะครับ
ฉันลุ้น
เปิดที่เหลือ
ลุ้นลุ้นอ่ะ
แต่มันจะยิ่งกว่าถ้าแบบ
อียี่สิบเอสโอหก
ต้นน้ำได้อีกตัวหนึ่ง
แม่งชี้เหี้ยเลยนะ
โอ้ได้ทีเดียว
เปิดได้เลย
แต้ม
แปด
แปด
มาจาก อี ยี่สิบ เอส อี โอ สิบสอง เปิดได้เลย
หก
มาจาก อี ยี่สิบ เอส อี โอ ห้า เปิดเลย
ห้า สาม
มาจาก อี ยี่สิบ เอส อี โอ สิบ
อุ้ย
ยังไงดี
ประเด็นมึงเก็บไว้
แล้วแต่
มาจาก อี ยี่สิบ เอส อี โอ สาม ไป
เก้า
ไม่เจ๊งว่ะ
อ้าว
มาจาก อี ยี่สิบ เอส อี โอ เก้า สอง
สอง
มาจาก อี ยี่สิบ เอส อี โอ สอง
อ่า
เท่าไหร่
อะไรวะมองไม่เห็นมองไม่เห็น
อีกแล้วไอ้เหี้ยดาวอ่ะ
โอ้โอ้ดาว
เปิดไปเลยมันต้องเปิดสักอันแล้วตอนนี้
เจอคมชมเด้อ
วิ่งไปแล้ว
เฮีย
ไอ้เหี้ย
เป็นไงกัน
ไอ้เหี้ย
เอาเขาไปแล้ว
อันนี้เหลือเปิดได้เลยนะ
ไอ้บาสไอ้ชิ
ที่เหลือเปิดได้แล้วล่ะ
เป็นที่เหลือ
เปิดเปิดเรื่อย
เปิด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 
อ่า
อ่า
และ
ห้า
ๆอ่าเจ็ด
เป็นตัวเจ็ดเป็นสี่
สี่
เอา
ใบนี้
เอาอะไรมึง
ถ้าเป็นผมตอนนั้นเข้ารอบแต่ถ้าเป็นชีสเมื่อไหร่ ด้วย
อู้เข้ารอบ
รอบทันที
ไว้
ปึ้ง
เฮ้ย
แหมคุณต้นน้ำเนาะ
หลอกเมื่อคืน New Original มึงก็ดวงดีไปทีนึงนะ
เออดูอ่าดูใบนี้ใบเดียวมีใบเดียวจริงด้วยอ่าให้ความดูเลย
ทำไปเดียวดิ
ล้วนทุจริตทุจริตที่อะไร
เดี๋ยวนี้
ชีส
แน่
สุดท้ายครับคุณต้นน้ำเข้ารอบ
เอ๊ะ
ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มเดอปารีหอมนาน สามสิบ วัน Oppo Reno เจ็ด แซด ห้า จี ปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่า ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ไกลแค่ไหนก็ครอบคลุม เอ ไอ เอส ห้า จี Jaden ทรี in วัน ยาสีฟันสมุนไพรจากจุฬาเฮิร์บ รถจักรยานยนต์ Honda ท้องอืดเขียว แอร์ เอ็กซ์ แอร์ เอ็กซ์ ยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมติโคน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ใหม่ นีเวียซูเปอร์ซีพลัส มีวิตซีเข้มข้น ห้าสิบ เท่า และสาร เอส พี เอฟ ห้าสิบ
ผู้แพ้ครับคุณภูมิกับคุณออมสินนะครับผมมีอยู่แปดแผ่นป้ายในละแผ่นป้ายจะมีศูนย์ถึงเจ็ดเปิดได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น
อืม
ขอโชคดีครับ รับรวยป้ายเลยดิ
ให้เกียรติพี่ก่อน ให้เกียรติพี่ก่อนให้เกียรติพี่ก่อน
ไอ้เหี้ยนักนักมวย
แน่
พี่ก่อน
หยิบเจ็ดเลยไหมชื่อหลักหน่วย
ไปไหน
โอ้สตอง
แล้วแต่ผมให้เกียรติพี่เลยอ่ะแล้วแต่พี่
อ้าวเดอปาลีอ่ะ
เจอปาลี ศูนย์นะ ศูนย์
หยิบเจ็ดไป
ศูนย์
โอ้โห
ไอ้ที่คุณคุ้นประเด็นไอ้เหตุการณ์คุณคุ้นจังวะไอ้สัส
เหมือนเหมือนเหมือนเอ๊ะเหมือนเหมือนเหมือนอ่าเทปที่แล้วไงไม่รู้
ไอ้ที่คุณคุ้นอ่ะ
อย่ามึงมึงอย่าเจอสามเจอเจ็ดแล้วเจอศูนย์นะมึงฮานะมึง
เอาไป รับสิ่งไปไหนดี ห้าบาทแล้วครับผม
ถ้ามันเกิดจริงไอ้เหี้ยเลยนะอ่ะมา
พันสิบ
เอ่อเป็น เอ ห้าจี
ดีจะรู้ได้ไง
ห้า จี ห้า จี
อย่าเป็นเจ็ดนะ
เรียกเลือกไว้นี้
ไอ้เหี้ยออก
ศูนย์
มึงก็อย่าไปทักสิ
อย่านะอย่านะ
ศูนย์
สาม
เฮ้ย
สามสิบแล้ว
เจ็ดเดี๋ยวนะฮัลโหล
สาม
นั่นไง
พี่
หลักร้อยผมว่าจะมีสำคัญมาก
ถ้าเจ็ดถ้าเจ็ดโผล่มานะมึงฮาเลย
เออ
อย่าเป็นเจ็ดนะ
เจ็ดโผล่มาแล้วศูนย์นะฮาเลย
ตลอด
อย่าเป็นเจ็ดนะ
เจ็ดโผล่มาแล้วศูนย์นะฮาเลย
ตลอด
ออกเจ็ดมานี่หลักพันเตรียมเจ็ดแม่เลย
เอาแล้วเนี่ย
เฮ้ยกูกูเครียดอีกแล้วพี่ภูมิต่อพี่พี่ภูมิเลยพี่ต่อเลย
เอาไปไหน
จุฬาเหรอ
ต่อเลย
จุฬาเฮิร์บ
เวลาเหอะ ถ้าใบนี้เป็นเลขเจ็ด
ศูนย์
เว้ย
มันจะทักสิ
เอาไหม ขอให้ศูนย์ออกก่อน
มึงก็ทักทำไมมึงชอบ
ศูนย์ศูนย์โอเค
เอาศูนย์ออกก่อน
ทักไว้เป็นเจ็ดตลอดเลยนี่
โอ้ย
ศูนย์ศูนย์
หนึ่ง
โอ้โห
เงินรางวัล
เอาละไอ้เหี้ย
เงินรางวัลตอนนี้นี่เรียกว่าอนาถานะฮะ
ได้แค่ร้อยสามสิบห้าบาท
ไปอยู่แล้วเหรอ
อย่าศูนย์นะ ศูนย์วุ่นเลยนะ
ร้อยสามสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อนคุยกันก่อน
เลขสองสองพันหนึ่งเลขสี่สี่พันหนึ่งเลขหกหกพันหนึ่งและเลขเจ็ดเจ็ดพันหนึ่งถ้าเป็นศูนย์ได้แค่ร้อยสามสิบห้าบาท
อ่าอ่าอ่า
ต่อยดิ
เอ้ารับพัน
กูจะไม่ทำประวัติ
เงินอับยศอับสูชีวิตมากอ่ะ
ได้ไหม
กูจะเรื่องประวัติศาสตร์หรอกทำสองแน่ๆไอ้เหี้ยกูบอกมึงเนี่ย
มีเบียร์ไหมมีเบียร์ไหม
มึงเคยได้ศูนย์ไปทีหนึ่งตอนที่เป็นป้ายกูนะมึงอย่าป้ายวาแล้วมึง
มีเบียร์ไหม
นั่นแหละ
นี่ทีฮาเลยนะ
นั่นแหละนั่นแหละ
มีเบียร์ไหมมีเบียร์ไหม
จะทำให้ไม่เกิดประวัติศาสตร์แล้วสอง
และและและที่และและที่เชียร์และที่เชียร์ก็คือ
ผมเชื่อผม
คือ
น้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำต่อวันอีก
เหี้ยพัดทำครึ่งวันพัดทำครึ่งวันนี่หว่า
อ่า
และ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 ที่หาที่สุด
เออ
เบียร์เบียร์เบียร์
คือ ไอ้เงินก้อนนี้ถ้าจำไม่ผิดหารครึ่งด้วยใช่ไหมเพราะว่าต้องแบ่งครึ่ง
อยากไปไหมไหมนี่
น่าจะคนละแหละคนละ
เครียดเลย อ่า
อ๋อคนละนะโอเค
คนละอ่าอ่ะ
คนละเขาไม่รู้จะคุ้มหรอ
เอาเลือกอัน
เดี๋ยวเชื่อก็ได้มีเบียร์
รู้ผม ไม่รู้ผมจะเลือกตรงใจพี่ภูมิไหมผมเลือก แอร์ เอ็กซ์
X
เออ
เอาไป
โอ้
ถ้าเอ็กศูนย์นะมึงนะหา
ทำไมขำวะพี่ ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลยมึง
เดี๋ยว
ไปไปไป
เปลี่ยนไหมผมให้เปลี่ยนผมให้เปลี่ยน
ให้ให้เปลี่ยนด้วย
เอาแล้วมี
พี่ผม
เอาละ
ให้เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยน
ผมถาม
อ่ะ
ให้เปลี่ยนเอา
ผมถามพี่ภูมิก่อนพี่ภูมิ
ให้คิดแล้วมึง
พี่ภูมิคิดเอาป้ายไหนพี่พี่พี่เอาป้ายไหน
ฮะ มีเบียร์
นิวเวียเหรออ่ะสลับกันนิวเวียอ่ะ
ผมเปิดนี่ก่อนนะ
เปิดที่เลย
อันนี้อันนี้ทิ้งนะ
นะ
สองครับ
สอง
โอ้โห
อ๋อ
และไอ้เหี้ย
แต่เอาจริงๆก็ไม่แย่
นี่
เปลี่ยนสองสองพันคนละสองพันหนึ่งก็
นะ
นะ
ไม่
เดี๋ยวนะสองพันถ้าถ้าเปิดเลขสองสองพันหนึ่งร้อยสามารถหารสองก็
ค่อนไปน้อยนะแต่ก็
โอ้โหหกสิบเจ็ด
อ๋อหารสองหารสองด้วยแหละ
เอาแล้วไง
อ๋อคนละครึ่ง คนละครึ่ง
โอ้เป็นนะร้อยสามเป็นนะกูลองคิดก่อนนะร้อยสามสิบห้าบาทหารสองนี่อัปยศอนาถาชีวิตมากนะ
โอเคคนละครึ่ง
หกสิบเจ็ดบาทห้าสิบน่ารักน่า
เจ็บครับ
โอ้ย
รัก
อยากเป็นศูนย์
แล้วป้ายนีเวียแม่งกลมๆอยู่ด้วยเนี่ยแม่งน่าคิด
อยากเป็นศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ออก
อะไร
เดี๋ยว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 อย่าอย่า
ออกมาเป็น
One two three
งั้น
ปึ้ง
โอ้
อ๋อ
เอ๊ะ
ลงใจหน่อยนึง
ยังดียังดียังดีอืม
สี่สองพันหกสิบเจ็ดบาทห้าสิบ
ก็ยังดีวะเอาดูเฉลย
ตัวโอ้
ออปโป้
โอ้
โอ้
หก
หก
โห ซาร่าสูงแน่เลยว่ะ
โอ้
กัน
ตลา
ซาร่าเหรอ
ว่า
คิด
ซาร่า
ซาร่า
ว่าจะห้าศูนย์
ศูนย์ได้ไง
เออ
นี่
เจ็ด
เชี่ยกูตอนแรกจะเล็งเล็กเล็งซาร่าไอ้สัตว์เอ้
และสุดท้ายฮอนด้า
ย
ไอ
แน่นอน
ไอออมึงจะเอาอีกรอบแล้วมึง
เออเกือบอีก
ฮอนด้า
ไปสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท
แล้ว
ตอนนั้นครับยังมีอีกหนึ่งล้านครับ
เออ
นะแล้วนึกสภาพนะออกมา
มา
เออ
เปิดป้ายเรียงมาจากซ้ายไปขวาศูนย์หนึ่งสองสามอาดา
หาเลย
โอ้โห
อันนั้นนี่ฮา
ร้อยยี่สิบสามบาท
หาเลย
ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X ใหม่ยาสีฟันออรบีฟาสไว้ฟันดูขาวขึ้นในสามวัน ดิโอเคีย เบอร์ดี้ยืนหนึ่งในใจคุณ ช้อปปี้ยืนหนึ่งตัวจริงอันดับหนึ่งของนักช็อป มัมมี่โปโกซุปเปอร์พรีเมียมออร์แกนิกส์ Samsung Galaxy เอ ห้าสาม ห้า จี เก่งไม่กักแบตอึด อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบนเน็ตยอดขายอันดับหนึ่งติดต่อกันเจ็ดปีซ้อน Carrier X Inverter Plus Plus อีกนิดชีวิต smart ขึ้นอีกเยอะ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ขวดใหม่เพิ่มวิตามิน บี สิบสอง สองเท่าขวดใหม่สิบสองบาท เคล็ดลับความอร่อยที่เหมียวตัวไหนก็ฟินวิสกัสไงลองเลย สนับสนุนโดย New Isuzu D-Max X Series แรงทะลุใหม่เล้าใจสไตล์ X Infinix X Life
ไปแรกครับ
ถือว่า
ช้อปปี้อะช้อปปี้
ถือว่า ถือว่าเราไม่ได้เกิดขึ้นอะไร
ไปแรกอะไรนะ
ช้อปปี้
กันขึ้น ช้อปปี้
โอเคครับพอกันแล้วนะครับ มาเครื่องเลข เป็น
เอ
ปึ้งเพียง
อีซูซูแต่เริ่มเลยว่ะ
ต่อไป
เปิดดีซะไม่มี
ไอ้เหี้ยเรื่องมาอีซูซุด้วยกู
ใช้ระบบแมน รู้จักใช้ระบบแมนนวลเหมือนกูนี่ดี
ต่อไปครับ
อันต่อไป
อีซูซุแล้วนะครับเราต้องเอาสิ่งต่อไปแล้วมีกับอะไรเออ
นั่นคือ
Galaxy เอ ห้าสอง ห้า เอ สอง เอ ห้า จี
Galaxy เอ ห้า สอง
Galaxy เอ ห้าสอง เอส ห้า จี
เป็น
ศูนย์
ศูนย์
โอ้โห
เยี่ยม
ว่าเฮ้ย
เก่งมาก
เย้ save ตังค์
save ตังค์
เอ๊
ไปเลยครับความภาคภูมิใจ
อะไรสะสม นั่นแหละสะสม
ต่อไป
ไปดิ
อีซูซุอ่ะอีซูซุอีกรอบหนึ่ง
โอเค
อีซูซู
ไส้ใดไปไส้ใดไปอีซูซุ
ศูนย์ศูนย์อีซูหนึ่งสอง
ศูนย์
เอ้ยศูนย์ว่ะ
ศูนย์ ศูนย์ครับ
ทำไมเหมือนเมื่อกี้
ศูนย์ถือว่า
ต่อไปครับ
ต่อเลยต่อต่อต่อ
หมุนหมุนไม่ต้องหมุนก็ได้มั้งเดี๋ยวค่อยดูทีเดียว
แมนนัว
นีเวีย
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 เนี่ย
นีเวียครับ
อีตัวสองหมื่นนะ
ขอเป็น
ปึ้ง อ้าว
นี่สองหมื่นก็ยังดี
สองหมื่น
ที่สุดมันก็ได้เท่ากับเท่าทุนที่มันทำเมื่อกี้นี้แล้วครับ
มองได้
มันเจอป้าย
เข้าคุณเข้าคุณ
มันเจอป้ายเดิมของมันครบแล้วครับเพิ่มเติมคือเจออะไรเพิ่มมาไม่รู้อีกตั้งสองแผ่น
สี่หมื่นแล้วตอนนี้
ยิ่งเจอศูนย์ยิ่งอยากระบายกูแบบตำรวจตำรวจ
อีกสองไปแล้วมา
แคเรีย แคเรีย
แคเรีย แคเรียครับเป็น
ศูนย์
ศูนย์
อีกหนึ่งใบครับ
สุดท้ายและสุดท้ายไปต่อไปดีไปไหนไปไหน
เบนเน็ต
เบนเน็ต
เป็นเน็ต
พี่บุ๋มบอกว่าจะออกมาอะไร
ศ
สุดูท้ายเป็น
นย์
โอ้โห
อะไรอ่ะสองหมื่น
เฮ้ยไม่แย่นะสองหมื่นหนึ่งใบ
หัวเยอะนะ จะให้ดูเดี๋ยวเฉลยก่อนนะ
อ่ะพี่เฉลยครับ
เอานี่ก็ตกครับ
มาเมโปโกะครับเป็น
มาไหมฮะ
ศูนย์ มาเมโปโกะ
เลยดิ
บอก
เบอร์ดี้เป็น
ดูที่ครับ
เป็น
ศูนย์
อีโอเคลีย
เรีย เป็น
อีสุธรรมดา
ศูนย์ครับ
ธรรมดาธรรมดา
ยาสีฟันออโรบี
อีสุธรรมดา
อ่า
อีสุสองหมื่นอยู่ไหน
เอ็มร้อยห้าสิบ
อาการที่เหลือก็ต้องอีซูซูสองหมื่นแล้วล่ะ
เอ็มร้อยห้าสิบ นี่
โอ้อยู่นี่ เอ็มร้อยนี่แล้วก็
และอาหารแมวคริสตัสเป็นเหลือเป็น
เป็น ศูนย์ครับ
อาหารแมววิสกัสอาหารสำหรับคนรักสุนัขนะครับผม
แมวครับพี่
แมวครับ
แมวสิ
แมวครับพี่
เอาแมว
โอเค
แมวครับพี่ กูเกือบแก้ตัวไม่ทัน
รับไป นะฮะ
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น